อ่ะ <laughs> มาลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอออ่ะ ตั้งตรงไหนล่ะแม่หาที่ตั้งก่อนโอเคนะคะ มาลูกมา พร้อมไหมแม่ นั่งอยู่ตรงไหนแล้วนะแม่อยู่บนรถ นะคะ แม่อยู่บนรถนะคะแล้วก็ นะคะมาถึงบ้านก่อนถึงบ้านแวะพิมพ์แป๊บหนึ่งเรียกลูกแล้วไงคะลูกไม่มีกุญแจเข้าบ้านเข้าไม่ได้ <laughs> ไลฟ์สดบนรถโอเคเนาะแบตก็อ่อนอ่ะมาสั้นๆ <laughs> ขออภัยลูกนะคะแบตก็อ่อนสวัสดีลูกแมวโชติกานะคะลูกบอมชมัยพรค่ะลูกการนะคะลูกการอายุน้อยร้อยล้านนะคะลูกปั๊มลูกมาริกาค่ะลูกมุนินค่ะลูกกุ๊กไก่ค่ะลูกยะลูกหนูหญิงนะคะ ลูกมุนินนะคะพี่ทุมลูกมีมี่นะคะลูกอ้อยทิพย์ลูกลำไพลูกหนูนาลูกแอปเปิลนะคะหนูหญิงลูกนกคารุวงศ์ลูกดาลินลูกกันทิติยานะคะลูกปั๊ม อ่ะ ลูกรัตสุรางรัตค่ะลูกสร้อยค่ะหนูนิวค่ะนะคะ โอเค นะคะกล้องล่วงไปนะคะเข้าบ้านไม่ได้ต้องไลฟ์สดบนรถไม่ถือสาเนาะแม้จะมาแบบสั้นๆนะคะดังนั้นทักทายน้อยนิดนึงนะคะลูกกบลูกกิ๊ก นะคะลูกล่าอัมพรลูกนุ้ยลูกกันทิตยานะคะแบตอ่อนแบตแม้หมดเหมือนกันนะคะเครื่องไลฟ์อยู่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยทักเยอะไม่ได้สวัสดีลูกดานาลูกฐานุพงศ์นะคะลูกปลาเศรษฐีเรือทองลูกแอนนี่ลูกฝ้ายนะคะลูกอีทเดอะลิสค่ะ อ่ะ ลองแชร์แบบจงใจแชร์สิลูก ฮะอยากมีเงินล้านไหมคะ โอ้ยคนที่มานั่งสอนเป็นคนที่มีเงินล้านดังนั้นนะคะลองแชร์แบบจงใจแชร์สิลูกดูซิจะจงใจแชร์กันสักเท่าไหร่ ลูกวิไลพรไม่ต้องเชิญใครค่ะแชร์หน้า เฟซบุ๊ก เราอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใคร โอเคไหมคะ แม่ให้เวลานะคะคลังชื่ออีกสิบชื่อเริ่มเลยนะคะคลิปสั้น ไลฟ์ด้วยใจจริงๆนะคะเข้าบ้านไม่ได้ฉี่ก็ปวดนะคะไม่ได้แล้วบอกลูกไว้ก็ต้องมาแบตก็อ่อนแต่ไม่ใช่ประเด็นก็กูจะทำเคลียร์เนาะสวัสดีลูกจินตนาลูกหนูนิวค่ะ ลูกนัชชาบอกแชร์เก้ารอบขอให้เจริญก้าวหน้านะแม่คุณเออแม่ทุนกระหม่อมสวัสดีพี่นิดหน่อยค่ะ เออจงใจแชร์สิลูกลูกเจี๊ยบธนชาค่ะวันนี้ดีใจแม่ป่าปลื้มใจมากแม่มาครบสามช่องนะคะสวัสดีลูกภาวินีค่ะ สวัสดีลูกกันทิติยาค่ะ สวัสดีเจนาลำไยนะคะ เจนาพัชยา สวัสดีเลดี้ชมพู่ลูกชมพู่ประภารัตน์นั่นเอง ลูกภาวินีแม่เข้าบ้านไม่ได้ค่ะ ไม่มีกุญแจนะคะรอคุณคิวและคุณต่ายมาเปิดบ้านนะคะ เออถ้าไลฟ์สดแล้วยังไม่มาแม่จะออกนอกบ้านค่ะ ไปไหนคะ ไปฉี่สวัสดีลูกสิริมาค่ะ ลูกการลูกป้าแขนะคะ ลูกกิฟพัสนันลูกแอลกวินค่ะ ลูกนัดสายเสกค่ะ ลูกโบแองเจิลลิตเทิลนะคะ แชร์ล้านรอบ โอ้โห ขอให้รวยล้านล้านล้านบาทนะแม่คุณ แม่มหาจำเริญ สวัสดีลูกวิภาพรจอย ลูกกิฟเสกจิตค่ะ ลูกบุษกร ลูกกิฟเก๋ค่ะ ลูกพัฒนันค่ะ โอเคนะคะ แม่มาสั้นนะลูก อย่าถ่วงเวลาให้แม่ค้างชื่อนะคะ แบตแม่จะหมดนะคะ เหลือแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีบค่ะ เดี๋ยวไม่ทันนะ พี่นุชลูกเปียก ลูกปลากัลยาณี ลูกดาวดิฟเฟอร์ ลูกนัทสิรินะคะ ปินเซสเอยาลูกสายชน โอเค เริ่ม ลูกพิมพ์ประภัยด้วยนะคะ โอเค ลูกพัทราพรด้วยนะคะ หยุดครางชื่อทันทีเลยนะคะ ด้วยแบตที่อ่อนนะคะ แต่พลังใจที่เกินร้อยนะคะ โอ้ วางตรงไหนดีเอาวางตรงนี้ถือเอาก็ได้อะ เริ่มเลย ลูกหน่อยยิ่งรักด้วยนะคะ ลูกหนูนาด้วยนะคะ โอเค โอเค เริ่ม เริ่ม ขยาย ดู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 อันนี้อะไรแม่ สีคิ้ว มาโดนจมูก สดกว่านี้นะคะ ก็ปากกระดีแล้วลูกนี่ โอ้โห ดูอะไรของแม่เนี่ย สดนะลูกความรีบนะคะ ความรีบที่แบบกลัวลูกรอนะคะ โอเคนะคะ คิ้วกระดันไปครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เกี่ยวกับความสวยเกี่ยวกับความจริงใจเนาะแม่มึงเนาะโอเคนะคะ เริ่ม เริ่มไม่คุยไม่ทักแล้วค่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าหนูอยากได้เงินล้านบนโลกออนไลน์แม่บอกเลยว่ามันเป็นไปได้ค่ะ ลูกค้าแต่ถ้าหนูทำงานประจำอย่างเดียวหนูไม่เปิดรับการไหลของเงินบนโลกออนไลน์แม่บอกเลยว่าหนูจะ slow motion นะคะ ยิ่งกว่าผู้เฒ่าเต่าทำไมแม่รอล้านปีถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ในขณะที่ตอนนี้เป็นยุคเศรษฐกิจออนไลน์ ลูกแม่ทำอะไรไปเช่าร้านเปิดร้าน ในขณะที่ตอนนี้เป็นยุคเศรษฐกิจออนไลน์ ลูกแม่ทำอะไรไปเช้าเย็นกลับทำงานประจำแม่เออจับเงินล้านไม่ได้ จับได้ก็อาจจะต้องรอ ยี่สิบ ปีรอเกษียณเนาะแม่มึงเนาะนะคะณจุดนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าธุรกิจออนไลน์นะคะ เป็นธุรกิจที่สร้างเงินล้านได้ชัวร์ป้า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 เลยนะคะ นอกจากครูประสบความสำเร็จแล้วลูกศิษย์ของครูยังดาดเดือนเลือดพล่านนะคะ ประสบความสำเร็จกันหมดเลยนะในธุรกิจของโลกออนไลน์ ก็ถ้าเป็นลูกครูก็สำเร็จกันหมดนะคะ คนที่แบบเออกดอินกดเอาเป็นไงแม่ผีเข้าผีออก ดูแม่บ้างไม่ดูแม่บ้าง อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ลูกนะคะ ถือเป็นอะไรรับฝากเลี้ยง แม่รับฝากเลี้ยงลูกของทุกคนเลยรับฝากเลี้ยงนะคะ แต่จะสำเร็จหรือไม่อันนี้แม่ไม่การันตีนะคะ เพราะว่าหนูยังมีอาการกดอินกดเอาอยู่ นะคะนี่แม่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะแม่เป็นคนที่เก่งเรื่องการตลาดออนไลน์หนักมากนะคะโดยเฉพาะการตลาดออนไลน์เหนือมนุษย์ดังนั้นนะคะไม่ต้องแปลกใจถ้าลูกศิษย์ครูสิตาจะประสบความสำเร็จกันดาดเดือน โอเคไหมคะ ยุคนี้ไม่ทำธุรกิจออนไลน์ช่วยไม่ได้นะคะทำธุรกิจออนไลน์แล้วมันจะรวยยังไงแม่ เดี๋ยวบัตตีตูดแตกเลยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคนบางคนดังเพียงชั่วข้ามคืนเพราะ Facebook นะดังแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวขออนุญาตคุยถึงเจ๊คนนี้ละกันนะคะโอ้ยำ ขายยำ ขี่มอไซค์นะคะมีพ่วงข้างขายยำเออเจ๊เขาก็ตั้งกล้องยำของเขาไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะดังแต่ว่าคิดว่าครูคิดว่าครูก็ไม่ได้ไปถามเจ๊นะคะครูไม่ได้ไปถามเจ๊เบียร์นะคะว่าเจ๊เบียร์เจ๊เบียร์ตั้งใจไลฟ์สดเพื่อให้ดังหรือเปล่าครูว่าเจ๊เบียร์น่าจะทำเพราะว่าความสนุกนะคะแล้วก็มีความสุขที่แบบเราเห็นตัวเองบนกล้องแล้วเราก็สวยเนาะชิคๆก็ยำไปปรากฏค่ะมีคนดูเจ๊เบียร์ล้านวิวค่ะ ยำนึกออกไหมลูก ใส่ปูม้าใส่ แต่ตั้งกล้องไลฟ์สดไงปกติคนอื่นขายยำก็ยำก็ยำไปสิแต่เจ๊เบียร์ไลฟ์สดไปด้วยยำไปด้วย คนดูล้านวิวนั่นหมายความว่านะคะบนโลกออนไลน์ตอนนี้เจ๊วิวเออเจ๊วิวเจ๊เบียร์ได้เป็นคนดังไปแล้วอะไรเข้าเจ๊เบียร์บ้างคะตอนนี้ครูบอกเลยรายการทีวีไปเชิญ มีอะไรอีกไหม การันตีเลยเดี๋ยวครีมมาเดี๋ยวผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมาครูการันตีเลยว่านะคะภายในเดือนนี้นะคะเจ๊เบียร์จะมีเงินล้านจากโลกออนไลน์ค่ะ วันนี้นะหนูถ้าเจ๊เบียร์ไม่ตัดสินใจตั้งกล้องไลฟ์สดแม่บอกเลยไม่มีทาง The impossible เห็นไหมคะถ้าวันนี้คุณเปิดหน้าร้านแบบธรรมดาใครจะรู้จักคุณทั้งประเทศคะวันนี้ไม่เอาตัวเองออกสื่อไม่มีทางรวยค่ะลูก แม่พูดตรงๆค่ะยังอายยังงงงงงงไม่รู้จะไลฟ์อะไรนึกถึงเจ๊เบียร์เขาไว้กูตั้งกล้องไว้กูทำอะไรก็ทำไปทำไปเลย ช่างหนูหนูตั้งกล้องไว้หนูจ่ายค่าเน็ตแล้วใช้ให้คุ้มลูกเดี๋ยววันหนึ่งนะคะถึงเวลาของเราเมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวดังๆเอง ใครจะไปคิดคะ ขี่มอไซค์รถพ่วงข้างตั้งกล้องขายยำบนดังๆขึ้นมาได้เหมือนครูสิตาค่ะ ไลฟ์นะคะเรียกว่าตั้งกล้องถ่ายวิดีโอมาตั้งแต่โซเชียลแคม มาพุแตกตอน Facebook เพราะอิทธิพล Facebook รุนแรงกว่าใครมันกดแชร์ปุ๊บนะคะเรามีเพื่อนอยู่ ห้าพัน คนกดแชร์คลิปคนนี้ไปคนหนึ่งเพื่อน ห้าพัน คนเราเห็นหมดเลย และถ้าเพื่อนของเรากดไลค์อีกล่ะถ้าเขามีเพื่อน ห้าพัน คนคน follow สองหมื่น คนคนเห็นเขา สองหมื่นห้าพัน คน อานุภาพออนไลน์มันแตกต่างจากธุรกิจเอ่ออานุภาพออฟไลน์เอ่อธุรกิจที่มีหน้าร้านปกติคือคนเดินผ่านคุณไม่ถึง สองหมื่น คนต่อวันหรอกร้านคุณหรือคนเข้าร้านคุณไม่ถึง สองหมื่น คนต่อวันแต่บนโลกออนไลน์เป็นไปได้หมด เข้าใจเรื่องนี้ก่อนฉะนั้นหนูต้องเข้าใจว่าธุรกิจออนไลน์รวยแน่นอนนั่นจะเป็นเหตุผลที่ใครใครค้าขายบนโลกออนไลน์ทำไมรวยหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูจะรวยได้หนูต้องขยายใจขยายความคิด ขยายใจขยายความคิดถึงจะรวยได้ถึงจะลิขิตล้านได้ใจยังไม่เชื่อว่าโลกออนไลน์เป็นไปได้ปิดหูปิดตาปิดหัวใจแล้วไซไม่มีทางรวยได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ไหมคะ ขยายใจก่อน เชื่อหรือยังว่าโลกออนไลน์เขารวยกันเยอะแยะมีหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลดาราบางคนบางคนเกิดมาใหม่ล่าสุดนะคะดาวดวงใหม่ที่ทยอยกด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 เยอะแยะค่ะบนโลกออนไลน์ค่ะ และคุณต้องยอมรับค่ะว่าบางคนรวย แม้กระทั่งไม่มีวุฒิการศึกษา สักเต็มตัวเลยครับผมทำไมครับ โปรโมทครีม นะ บนโลกออนไลน์หนูต้องขยายใจก่อนว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ยุคเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โทรศัพท์รุ่นกระดูกหมาไม่มีใครใช้อีกต่อไปแล้ว เช็คเช่นเดียวกันค่ะถ้าวันนี้หนูไม่เปิดใจว่าธุรกิจออนไลน์ รวยได้เออทำอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์ไม่ว่าคุณจะขายยำขายข้าวแกงขายยำเห็ดขายซกเล็กขายลาบหมูขายเสื้อผ้าขายปลาทูบนโลกออนไลน์รวยได้หมดขออนุญาตยกตัวอย่างเช่น เจเจอะไรนะปูมานึ่งอ่ะ เจ คิว ปูมานึ่งใช่ไหม คนดูเป็นล้าน สอนกินปูแกะปู คนดูเป็นล้านธุรกิจเขาตอนนี้เป็นไงคะร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเพราะโลกออนไลน์ค่ะลองนึ่งปูอยู่หน้าบ้านสิลูกจะมีคนมาดูหนูถึงล้านคนไหมลูกจะมีคนรู้จักร้านหนูถึงล้านคนไหมลูก เห็นไหมคะ ขยายใจก่อนเฮ้ยธุรกิจออนไลน์มารวยได้จริงว่ะอุ๊ยแบตต่ำแล้วเดี๋ยวต้องรีบ อืม ขยายใจก่อนว่าเออบนโลกออนไลน์รวยได้จริงรวยแน่นอนรวยแน่แท้ค่ะเสร็จแล้วขยายความคิดค่ะคิดว่าจะทำอะไรดีวะบนโลกออนไลน์เมื่อเรารู้แล้วว่าโอ้โหหนูไปหาหลักฐานเลยค่ะคนรวยบนโลกออนไลน์ได้เดือนมากเยอะมากรวมถึงครูสิตาก็หนึ่งในนั้นค่ะครูแค่เศษเสี้ยวคนอื่นรวยกว่านี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะบนโลกออนไลน์ หาหลักฐานได้แล้วขยายความคิดค่ะ ขยายความคิดยังไงคะแกะรอยวิธีของแต่ละคนค่ะหนูชอบใครไปหาไอดอลค่ะแกะรอยเลยแกะยังไง อย่างครูสิตาใช้ทางลัดคือใช้โลกออนไลน์ร่วมกับกฎจักรวาลเป็นการตลาดเหนือมนุษย์ค่ะ คิดยังไงทำแบบไหนส่งต่อ ขยายความคิดนะคะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนการลงมือทำแบบใหม่นอกจากเปลี่ยนความคิดแล้วเปลี่ยนการลงมือทำแบบใหม่และ หาสินค้าค่ะลูก นึกอะไรไม่ออกฝึกขายของออนไลน์ไปก่อน ทำตัวเหมือนตัวเองเป็นเน็ตไอดอล หาของมาขายค่ะบนโลกออนไลน์ง่ายมากนะคะจะเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวเหรอจ๊ะไม่เป็นผู้ขาย รอจ่ายเงินอย่างเดียวไม่รอรับเงินเหรอจ๊ะอย่าดูถูกอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะได้รถได้บ้านได้เงินเก็บเป็นล้านแล้วจ้าหลักฐานเต็มประเทศค่ะ หลักฐานเต็มประเทศค่ะกรุณาดูคนสำเร็จนะจ๊ะหนู โอเคไหมคะดังนั้นหนูหาของขายค่ะ บนโลกออนไลน์อยากขายอะไรขายขายยาสีฟันปลาหมึก จะขายอะไรก็ขายขายเสื้อผ้าอยากขายอะไรก็ขายค่ะขายที่เราชอบขายที่เรารักค่ะ เลือกค่ะนึกไม่ออกบอกแม่มี Stone Magic เนาะ แต่ถ้านึกออกไปขายที่หนูชอบอะชอบอะไรก็ไปขายปะ หาของขายค่ะ ก๊อปปี้ค่ะหาพี่เลี้ยงค่ะ ไปจดให้หมดนะว่าครูพูดอะไรนะหาของขายหาพี่เลี้ยง คุณต้องหาพี่เลี้ยงค่ะหาคนที่ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจที่คุณสมัครในของขายที่คุณสมัครค่ะคุณจะขายอะไรคุณต้องหาพี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาใช้เวลานานเท่าไหร่เอาเร็วๆเอาสไตล์เราเลือก หาพี่เลี้ยงได้ถามพี่เลี้ยงเลยเริ่มต้นแบบไหนทำค่ะ แกะรอยเลยอย่าหาพี่เลี้ยง ที่เป็นตัวแทนไม่สต็อกอยู่วันยังค่ำค่ะขยายตัวให้ใหญ่ไม่ได้ถ้าเริ่มจากไม่สต็อกเราขึ้นร้านได้ก็ไปหานะคะและเหนือการอื่นใดหนูต้องขยายใจ ด้านการทำค่ะ ไปแกะให้ดีนะคะคำพูดนี้เป็น key to success ที่คุณจะมีเงินล้านนะคะตั้งใจฟัง ขยายใจ ด้านการลงมือทำยังไงคะแม่วันนี้ ฟังให้ดีนะลูกหนูจะทำธุรกิจออนไลน์ไม่เกี่ยวกับทุน ถ้า หนึ่งมันจะมีคนอยู่สามกลุ่มหนึ่ง มีทุน แต่ไม่มีใจ กูลงเยอะกำไรเยอะ ขายแบบนี้ขายตามกระแสค่ะรวยเป็นพักๆหรืออาจจะสินค้าจมถล่มทลาย นี่คือคนกลุ่มที่หนึ่งค่ะมีเงินแต่ไม่มีใจไม่ได้รักสินค้า มองอะไรคะมองผลประโยชน์ ก่อนอย่างอื่นเลยนะคะ จับสินค้ากระแสจับมาไปไปจับมาไปไวเออนะคะแต่บางครั้งก็ร่วงนะคะแล้วแต่หนูนะสองค่ะ ประเภททำไมคะ มีทุน มีใจ มีทุนมีใจอันนี้การันตีค่ะขายแบรนด์ไหนก็รวย ขายแบรนด์ไหนก็รวยมีทุนมีใจมีใจรักที่จะทำมีใจรักที่จะให้มีใจรักสินค้ามีใจรักเจ้าของแบรนด์ ขายอะไรก็รวย ขายอะไรก็จับร้านล้านโอ้มีทุนมีใจอันนี้ล้านแน่นอนแช่แป้งละ กลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มนี้เด็ดมากนะคะซึ่งครูสิตาปั้นคนกลุ่มนี้เยอะมาก ไม่มีทุน แต่มีใจ ไม่มีทุนแต่มีใจกลุ่มนี้รวยได้ แต่ต้องขยันมากกว่าเขาหน่อยเออโอ้ยขอโทษลูก <laughs> กลุ่มนี้รวยได้แน่นอนแต่ต้องขยันมากกว่าเขาหน่อยเรียนรู้มากกว่าเขาหน่อย action มากกว่าเขาหน่อย สวมการเป็นแบบ วันนี้ต่อให้ไม่สต็อกแต่ใจ dealer เดี๋ยวมันได้เป็น นะเออมีสี่กลุ่มกลุ่มที่สี่ ไม่มีทุน ไม่มีใจหายนะอันนี้เป็นมะเร็งทางความคิดทำอะไรก็ไม่สำเร็จเปลี่ยนสินค้าแม่งไปเรื่อยๆเปลี่ยนเสร็จโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษสินค้าโทษเจ้าของแบรนด์โทษแม่ทีมโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง กลุ่มที่สี่นี้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จจับจ้วง เลอะเทอะเลินเทิน ทำอะไรทำไมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มบ้า เหมือนจะได้แต่ไปไม่รอด โอ้พวกหาข้ออ้างเยอะมักจะอยู่กลุ่มนี้พวกแบบโทษชะตากรรมมักจะอยู่กลุ่มนี้โอ้คนไม่สต็อกที่มีใจหัวใจจะยิ่งใหญ่ไม่ค่อยบ่นจะเรียนรู้พัฒนาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนี่คือกลุ่มสามกลุ่มสามรวยได้กลุ่มสองรวยได้ กลุ่มหนึ่งเมื่อกี้ที่พูดนะคะมีทุนแต่ไม่มีใจมีโอกาสรวยและมีโอกาสร่วง เพราะอะไรมีทุนไม่รักสินค้ากฎจักรวาลย่อมเป็นไปตามกฎคุณไม่รักสินค้าจริงๆคุณไม่รักเจ้าของแบรนด์จริงๆคุณมองผลประโยชน์อย่างเดียว เดี๋ยวก็ไปลูกบูบูบวกลุ่มสองนะคะโอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องรีบนะ แบตจะหมดกลุ่มสอง มีทุนมีใจอันนี้รวยแน่นอนนะคะรวยเร็วที่สุดนะคะรวยเร็วที่สุดมีทุนมีใจนะคะกลุ่มที่สามค่ะ ไม่มีทุนแต่มีใจรวยได้แน่นอน รวยได้แน่นอนจับเงินล้านได้แน่นอนแต่หนูต้องทำมากกว่าเขาหน่อยเรียนรู้มากกว่าเขาหน่อยไม่บ่นไม่พารานอยมองอะไรบวกได้ปรับได้ดูครูสิตาสำเร็จนะคะครูสิตาปั้นคนไม่มีทุนจับสิบยี่สิบล้านเยอะแยะเลยนะคะด้วยการดูคลิปฟรีนี่แน่ดูคลิปฟรีเขาดึงดูดกำไรได้พวกนี้จะไม่ค่อยงกนะคะมักจะลงทุนเรียนต่อเสมอนะคะคนที่ไม่มีทุนแต่มีใจอันเนี้ยรวยแน่นอนและเป็นเศรษฐีถาวรแล้วคุณจะช่วยคนได้เยอะมากคนกลุ่มนี้นะกลุ่มที่สี่ไม่มีทุนไม่มีใจทำอะไรก็มอดม้วยมรณาไม่สำเร็จล้านเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆโทษคนอื่นไปเรื่อยๆเปลี่ยนทัพเปลี่ยนทีมแต่ไม่เปลี่ยนสันดานตัวเองอยู่ที่เดิมกลุ่มนี้ไม่มีทางได้ล้านจ้ะ เคลียร์ไหมจ๊ะ เคลียร์ไหมจ๊ะดังนั้นสำรวจเลยนะคะวันนี้ถ้าคุณจะมีเงินล้านคุณเปลี่ยนหรือยัง คุณขยายใจคุณหรือยังคุณอยู่ใน choice ไหน อยู่ choice ไหน เออหนูอยู่ choice ไหน เลือกจ้ะ อยากจะประสบความสำเร็จครูบอกเลยว่ามันง่าย มันเกี่ยวกับหัวใจของคุณยิ่งใหญ่พอหรือเปล่า มันเกี่ยวกับสันดานของคุณที่จะยอมเปลี่ยนได้หรือเปล่า มันเกี่ยวกับคุณว่าจะยืนหยัดหรือเปล่ามันเกี่ยวกับคุณจะยอมพัฒนาตัวเองหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกับโลกคนอื่นมันเกี่ยวกับเรานะคะถ้าเราเรียนรู้และใช้กฎจักรวาลร่วมยังไงหนูสำเร็จอยู่แล้วค่ะ ครูการันตีว่าเงินล้านบนโลกออนไลน์ใครก็ทำได้ค่ะแต่ถ้านึกอะไรไม่ออกมาทำ Stone Magic กับแม่นะลูกนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นเจ้าของแบรนด์รู้สึกว่าเออฉันอยากประสบความสำเร็จพาลูกทีมคุณเข้าการตลาดเหนือมนุษย์และปรับประยุกต์เป็นการโพสต์เกี่ยวกับแบรนด์ของคุณไปครูไม่หวงครูไม่ว่าเลยนะคะการตลาดเหนือมนุษย์ไม่จำเป็นต้องทำ Stone Magic นะคะก็นะมาเขาเรียกว่าอะไรมาเข้าเรียนได้นะคะอืมก็ไปติดต่อนะคะจังหวัดอะไรยังไงบ้างนะคะจังหวัดเยอะมากที่ครูจะไปนะคะการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ สิบเอ่อยี่สิบสองนี้สุราษฎร์ธานีติดต่อครูเอ็ดดี้นะคะสิบสองพฤศจิกายนนะคะไปที่ไหนหนองคายรอบสองติดต่อลูกเอย่าลูกแหม่มอรุณรัตน์ลูกกิ๊กธัญพัฒน์นะคะ เอ่อวันที่เท่าไหร่คะสิบแปดพฤศจิกายนนะคะปทุมธานีติดต่อปลาเศรษฐีเรือทองนะคะ วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ โคราชนครราชสีมาติดต่อลูกหวานชนรุ่งเรืองพม่านะคะวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะติดต่อคุณเปียกนะคะร้อยล้านนะคะเจมิงนาดากิจเจริญศิลป์โอเคแบตจะหมดแล้วนะคะ การตลาดเหนือมนุษย์นะคะส่วนใครที่อยากประสบความสำเร็จรวดเร็วต้องลงคอร์สให้จักรวาลทำงานให้แล้วจะรู้ว่ามันเด็ดยังไงนะคะ add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตาสำหรับพรุ่งนี้ขออนุญาตปิดรับ Miracle แถมสี่นะจ๊ะปิดรับทุกกรณีตอนนี้แบต สองเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่ต้องไปแล้วสำรวจคลิปนี้ให้ดีว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะและการันตีนะคะครูไม่เคยปล่อยมือใครครูจะดันลูกครูทุกคนให้รวยเรียราดค่ะด้วยรักจากใจจากครูสิตาไปแล้วนะ love you ลูก ไปแล้วไปหมด